ตกเองไม่ใช่เหรอ ขึ้นเองดิ ขึ้นเองดิ มานี่ จับมือมามิ คนเก่ง คนเก่งของแม่ นี่เก่งมากลูก <laughs> ตกอีกขึ้นเองนะลูกนะ ถ้าตกอีกขึ้นเองนะลูก <laughs> กดช้าๆ กดช้าๆ ช้าๆ นะ จะได้รู้ เข้าใจไหม <laughs> ไม่เอามือกดแล้ว เอาเท้ากดแทน ยับหมดเลย ผ้าปูที่นอนยับหมดเลยครับ